ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง ทุกคนต่างแย่งกันพูด แต่บางครั้ง ชัยชนะที่แท้จริงกลับมาจากความเงียบ การชนะไม่ได้หมายถึงการเอาชนะอีกฝ่ายด้วยคำพูด ไม่ใช่การเถียงจนอีกฝ่ายจนมุม ไม่ใช่การอธิบายจนตัวเองเหนื่อย แต่คือการเอาชนะสถานการณ์ด้วยสติ คนจำนวนมากเข้าใจผิด คิดว่าการไม่ตอบโต้คือความอ่อนแอ แต่แท้จริงแล้วความเงียบคือพื้นที่ของผู้ที่มีวุฒิภาวะ ผู้ที่รู้ว่าอะไรควรพูด และอะไรควรปล่อยผ่าน บางครั้งคนที่เงียบไม่ใช่เพราะไม่มีคำพูด แต่เพราะเขาเลือกแล้วว่าคำพูดไม่ใช่ทางออก มีแม่ค้าคนหนึ่ง ถูกลูกค้าต่อว่าเสียงดัง ทั้งที่เธอไม่ได้ทำอะไรผิด เธอเพียงยิ้มแล้วตอบว่า ขอบคุณค่ะ วันรุ่งขึ้นลูกค้าคนนั้นกลับมา และขอโทษ อีกคนเป็นพนักงานที่ถูกใส่ร้าย เขาไม่เถียง ไม่อธิบาย เขาแค่ตั้งใจทำงานให้ดีกว่าทุกวัน จนวันหนึ่งหัวหน้ามอบตำแหน่งให้เขาโดยไม่ต้องใช้คำพูด แม้แต่คำเดียว และมีหลวงพ่อท่านหนึ่ง ถูกด่าอย่างหยาบคาย ท่านนั่งฟังเฉยๆไม่โต้ตอบ ผู้ที่ด่าถามว่าทำไมไม่พูดอะไรเลย ท่านตอบเพียงเบาๆว่า ของที่เขาเอามาให้ถ้าเราไม่รับ มันก็ยังเป็นของเขาอยู่ นี่แหละ ชัยชนะที่ไม่ต้องพูด เมื่อใดที่ใจอยากเถียง ลองหยุดฟังให้ลึกกว่าคำพูด บางคำพูดแรงเพราะหัวใจอีกฝ่ายกำลังเจ็บ ถ้าเราฟังด้วยความเข้าใจไม่ใช่เพื่อโต้ตอบ เราอาจได้เห็นเจตนาที่ซ่อนอยู่ บางสถานการณ์ การนิ่งคือการแสดงพลัง บางความสัมพันธ์ การเงียบคือการรักษา บางคำตอบไม่ต้องพูดก็ชัดเจน ให้การกระทำพูดแทนคำอธิบาย ให้ความสงบพูดแทนความร้อนรน ให้ผลลัพธ์เป็นเสียงที่ดังที่สุด จำไว้ว่าผู้ที่ชนะโดยไม่ต้องพูด คือผู้ที่ชนะทั้งสถานการณ์และชนะใจตัวเอง เพราะความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือ เสียงที่ลึกที่สุด